สวัสดีค่ะ อันกำลังนะตั้งท่าเบิ่งกล้องอัดแล้วค่ะ <laughs> กำลังนะตั้งท่าถือหม้อกาแฟกับถ้วยกาแฟมา ฟังเสียงพี่นกพันร้องเพลงให้ฟัง มาค่ะ กินกาแฟนำกันนะคะเด้อ สวนหลังเฮือน เอ้า นกตะเลอะค่ะอันนี้ จักนกตัวเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้จักฮอดชื่อเลยค่ะนะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันเด้อค่ะเด้อ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วเด้อค่ะ จักหน่อยแดดก็ออกแล้วบัดนี้ เอาว่าน่ะอัดคลิปสั้นเป็นคลิปยาว ปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ จนอันกาแฟหมดถ้วยก็จั่งว่ากันว่างั้นเถอะปะ เอาดอกไม้มาลงอันนำสวนใหม่ค่ะ ดอกไม้ที่ว่าอันรุ่นเก่าเพิ่นกะ เพิ่นบานแล้วเพิ่นเลย เอื้อยเลยไปตัดกิ่งมันออกหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ฤดูหนาวนำ อยู่ทางอัน ถ้าว่าหิมะลงหรือว่าหนาวจัดๆ ติดลบก็บ่ตายสิค่ะ เอื้อยก็เลยไปอันช้อปปิ้ง ก็เลยไปเห็นอันดอกค่ะ ชื่อว่าดอกแฮบเบอร์ แฮบเบอร์ค่ะ มันเป็นต้นไม้อันฤดูอันทนแดด ทนฝน ทนอันความหนาวว่างั้นเถอะปะ ก็เลยเอาพันธุ์มันลงค่ะ ซื้อมาจักต้น เบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม ซื้อมาทีแรกหั้นห้าต้นเนาะค่ะเนาะ สีม่วงกับสีชมพู ห้าต้น แล้วไปเอามาอีกห้าแล้วหก เจ็ด ไปเอามาอีก สีชมพูอีกสองต้น ต้นหนึ่งหั้นอยู่ทางหน้าบ้านค่ะ ว่าน่ะเอาลงนำนี้หมด พันย้านเวลามันขึ้นแล้วมันสิแย่งกันเนาะค่ะ มันเต็มอะนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็เพราะว่าเอื้อยไปตัดอันก้านมันออก มันก็คือว่ามันบางไป แต่ว่าจริงๆ แล้วเวลาพันหน้าพันขึ้นมันก็สิเต็มอีก ก็เลยบ่อยากลกพัน เพราะว่าพันเป็นต้นไม้อันปลูกแล้วปลูกเลยเนาะค่ะเนาะ ก็งามตาอยู่เด้อค่ะ เบิ่งเอื้อยเอาให้เบิ่งนี่ ลายตาซะบ่นี่เบิ่ง ที่จริงกล้องมันกดทางหน้าข้างหลังได้ แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาแบบรุ่นเก่าเลยอะ เบิ่งเอื้อยให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะ บ่แม่นเด้อค่ะ ต้องกดอีกต่างหาก บาดติโท เบิ่งแม่ค่ะ ลืมเด้อค่ะ ไอ้ตุ๊กตาก็ได้ ขอโทษหลายๆ เทคโนโลยีเพิ่นมีไว้เนาะค่ะเนาะ เทคโนโลยีมีไว้แต่ไม่ใช้นี่ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ต้องใช้แม่นบ่คะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกสีชมพูเนาะค่ะเนาะ ข้างๆ เป็นดอกสีม่วงค่ะ ดอกสีม่วงอันอยู่นำกระถางมันมีสามต้น เอื้อยก็เลยแยกเป็นอันเนี่ยค่ะ เป็นเอาออกจากต้น เพราะว่ามันเป็นพุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสีชมพูนี่เพิ่นนำกระถางมีต้นเดียว ถามคนขายอันที่อยู่นำอันร้านอันดอกไม้ เพิ่นก็บอกว่านี่มันเป็นต้นไม้ที่ว่าอันทนความหนาวได้ เพิ่นบอกปลูกแล้วก็ถ้าว่าช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวมันสิออกเบอ มันสิเหลือแต่เบอแล้วมันสิเป็นเบอเขียวๆ เอื้อยเพิ่นมักเบอมันค่ะนี่ มักเบอมักดอกมันนำนี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่ง ชื่อเพิ่นนะคะ อ่ะ ก็งามตาดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อันเพื่อนบ้านเอาอันสัตว์เลี้ยงไปอันย่างออกกำลังกาย อันนี้ก็เอาลงอาทิตย์นี้ค่ะ เอื้อยก็นะ ก็เอ็ดอันสวนนำ เอ็ดสวนข้างหน้าข้างหลัง ตัดต้นไม้เนาะค่ะเนาะ โอ้ อันถังขยะที่ว่าอันเบอร์สีเขียวอะนะคะ เพิ่นมาเอาอันไปถิ่มแล้วมื้อนี้เอามาน่ะเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องพยายามบ่ต้องตัดอีก จักหน่อยมันบ่มีหม่องเซอ อ่ะ อันนี้ก็ที่ว่าอันเข้ามานำสวนแบบใหม่นะจ๊ะเด้อ อันนี้เด้อ อ่ะ คำสั้นก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แฮ่งมาถ่ายให้เบิ่งอันม่วนๆ อันนี้ที่เข้ามาในสวนรุ่นใหม่ค่ะ อันนี้ดอกไม้ดอกเฮเบอร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ มีแต่ความสุข โชคดีทุกคนค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ